และนี่คืออีกหนึ่ง unit นะครับที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกับคาตานะ Speaker Woman นะครับซองกัน Cameraman ระดับ Mythic นั่นเอง คือผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเจ้า 2 ตัวเนี่ยคือมีความคล้ายกันมากนะครับ เพียงแค่ว่าตัวคาตานะเนี่ยเขาจะใช้ดาบเป็นซามูไรนะในการโจมตีศัตรูนะครับแล้วก็ตัวซองกันเนี่ยแน่นอนว่าเขาใช้ปืนนะคือ 2 ตัวนี้นะครับเขามีแบบว่าความคล้ายกันอย่างนึงก็คือ ตัวละครเขาวางถูกนะคือตัวคาตานะเนี่ยใช้เงินแค่ 100 ในการวางนะครับ ส่วนเจ้าตัวซองกัน Cameraman เนี่ยใช้อยู่ที่ 150 นะครับทุกคน ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นตัวละครที่แบบสามารถวางต้นเกมได้นั่นเองนะฮะทุกคนครับ ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่โคตรโหด โอเค คลิปนี้เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวเขาเลยนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาวางตัวซานต้ากันก่อนแล้วกันนะครับ มาคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบว่ารีวิวแบบชิลๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้มีการแบบดันหรือแบบว่าอะไรก็ตามนะทุกคน ผมจะมารีวิวเจ้าซองกันตัวนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตวางตัวเงินก่อนละกันนะครับ ผมจะวางตัวเงินแค่ 2 ตัวพอละนะ ไม่ได้อัพอะไรเยอะแยะหรอก เพราะว่าผมคิดว่าเจ้าซองกันเนี่ยน่าจะไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็ทำการอัพเข้าไปก่อนแล้วครับอ่ะอัพเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะวางตัวซองกันแล้วเนาะ ผมจะวางเขาไว้ตรงประมาณช่วงตรงนี้แหละนะอ่ะช่วงกลางๆตรงนี้เลยเนาะก็ผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เอาไปวางต้นเกมได้นะครับ เพราะว่ามันใช้เงินน้อยอ่ะวางเลยนะครับซองกันใช้เงินแค่150นะครับ มา อ่ะยิงอย่างนี้อุ้ยเสียงปืนโคตรเท่อะมีเสียงชักกระสุนด้วย นี่ นี่ headshot headshot ดูฮะ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย นี่ ดูฮะทุกคน โคตรเท่ โอเค เดี๋ยวเรามาอัพเขาเลยดีกว่านะครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เลเวล1ของเขาเนี่ย damage อยู่ที่ 300 นะครับ ระยะที่ 15 cooldown อยู่ที่ 1 วินะ มา อัพไปเวล2เนี่ย ใช้เงิน 350 นะครับ มา อัพเลย โอเค อัพแล้วนะครับ นี่ฮะ ดูฮะ นี่ นี่ นี่ครับ เลเวล2นะครับ damage อยู่ที่ 750 ระยะที่ 20 นะครับ cooldown ที่ 0.8 ถือว่าใช้ได้เลย โอเค ต่อไปนะครับ เลเวล3ใช้เงิน 450 มาดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมปึ๊บ โอเค มีเหมือนลำกล้องเพิ่มมาตรงนี้นะครับ มา อ่ะ damage นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1,000 นะครับ ระยะนะครับอยู่ที่ 22 นะครับ cooldown ที่ 0.6 นะครับทุกคน อ่ะ ดูเขาตีนะ นี่ เออ ดูสิ นี่ อย่างโหด ยิงแล้วก็ชัก ยิงแล้วก็ชัก โอเค ต่อไปเลเวล4นะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 700 นะครับ ทุกคนในการอัพไปขั้นต่อไปเนาะ อ่ะ ผมดูก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ฟึบโอเค หน้ากล้องเขาเนี่ย เปลี่ยนจากเลนส์สีขาวเนี่ยเป็นเหมือนแบบเลนส์สีดำเหมือนเป็นแว่นกันแดดอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคนะครับ เลเวล4นะครับทุกคน damage อยู่ที่ 1,500 นะครับระยะที่ 25 cooldown 0.5 cooldown เร็วมากนะ cooldown มันเริ่มแบบว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมทำการอัพเข้าไปเลยแล้วกันนะ ปึ๊บโอเคตอนนี้เต็มแล้วนะครับ damage อยู่ที่ 1,500 นะระยะที่ 30 cooldown เนี่ยอยู่ที่ 0.25 ถือว่าเป็น cooldown ที่ค่อนข้างเร็วนะทุกคนมาเดี๋ยวผม auto skip ไปเลยนะครับ ผมต้องบอกว่าผมอยู่ในโหมด easy นะซึ่งแน่นอนว่ามันง่ายมากอะทุกคน คือมันโคตรง่ายอะเอาจริงอ่ะเดี๋ยววางเพิ่มก่อนแล้วกัน อ่ะวางเพิ่มก่อน นี่ โคตรตึง เฮ้ย เฮ้ยตัวต้นเกมที่โคตรดี อุ้ย เฮ้ยผมว่าวางตัวเดียวก็เอาชนะได้นะเนี่ย ดูนะ ตัวเดียวแบบชิวๆเลยอ่ะมี2ปืนแล้วด้วยดูดิ นี่ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราลองมา boost ดีกว่าว่าถ้าเรา boost เนี่ยมันจะไปถึงไหนนะทุกคนโอเค อ่ะ boost ก่อน boost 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 ให้แม่งเถื่อนๆไปเลย อ่ะ boost ไปเลย โหเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำไม่เล่นไปเดี๋ยวผมลอง boost cooldown ดิ ถ้า boost cooldown มันจะถึงไหนวะเพราะปกติมัน cooldown มัน 0.25 ใช่ไหมถ้าผม boost เนี่ยน่าจะลดลงมาเยอะเลยนะฮะอ่ะอัพเต็มละดูดิ อุ้ย 0.2 โคตรเร็ว เฮ้ยเร็วมากเลยเนี่ยทุกคนเอาจริง เฮ้ยเฮ้ยอย่างเร็วอ่ะเดี๋ยวผมมารอดูเขาตีบอสดีกว่าว่าเขาจะตีเถื่อนแค่ไหนนะครับ ผมมองว่าถ้าตีบอสเนี่ยแบบโหดมากเลยนะเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่แบบวางต้นเกมที่ดีเลยนะครับ อัพก็ไม่แพงวางก็ไม่แพงแถมแบบ damage เนี่ยใช้ได้เลยนะผมอยากให้มองเขาเป็นตัวต้นเกมนะครับทุกคนอ่ะเป็นตัววางต้นเกมที่ดีแต่ถ้าเอามาวางช่วงปลายเกมผมมองว่า ค่อนข้างเล่นยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าน่าจะไม่การ stun นะครับทุกคนเขาน่าจะได้แค่ช่วงต้นเกมเนาะทุกคน นะครับในโหมดโหดๆนะแต่ถ้าเป็นโหมดพวก hard อะไรเงี้ยเขาก็ยังรับมือได้อยู่นะครับแต่ก็ถ้าเลือกได้ก็เป็นตัวต้นเกมที่ดีที่สุดละกัน นะครับกับตัวคาตานะนะครับทุกคน เป็นตัวต้นเกมที่ดีเลยนะครับ อ่ะพอมี boost damage มา boost cooldown มาระยะก็ค่อนข้างดีนะครับ cooldown ค่อนข้างดีนะ damage ก็โอเคนะเดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่าถ้าเขาตีบอสเนี่ยเขาจะตีเร็วแค่ไหนนะครับทุกคนครับมา อู้อู้ เฮ้ย แล้วตีโคตรเร็วดูสิ ดู เฮ้ย เอาจริงนะ damage เขาน้อยแต่แบบ cooldown เขาเร็วอ่ะก็ไม่ได้แย่นะผมมองว่าอย่างนี้นะครับ ไม่แย่นะเอาจริงนี่ทุกคนดูดูดูโอ้โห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 เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องแล้วเนี่ย ไม่เอาเรื่องได้ไงล่ะกูเล่นโหมด easy ไม่โหดได้ไงล่ะก็ผมเล่นโหมด easy โอเคครับทุกคนครับก็ตัวซองกันก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนครับโอเคเอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมไปสุ่มที่ตู้เงินกันได้นะครับตัวสุ่ม unit เนาะทุกคนเนาะตู้ของ unit นั่นเองนะทุกคนใช้ทองในการสุ่มนะครับทุกคน